อ่ะโอเคครับทุกคนก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะถึงเวลาอันสมควรที่จะแจก ไอ ดี นี้แล้วนะครับ ก็คราวที่แล้วเนาะมีคนโชคดีแต่ว่าเขาไม่ทักมารับ ไอ ดี นะครับก็ให้เวลาสองวันแต่ว่าเขาไม่ทักมานะฮะก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปนะครับแล้วก็วันนี้มาหาผู้โชคดีคนใหม่นะฮะ ก็เดี๋ยวพาไปดูของในตัวดูตัวดำดูตัวอาวุธกันเพิ่มเติมอีกสักรอบนะฮะแล้วก็อัปเดตของที่ อุปกรณ์แล้วก็พวกการบัฟนะฮะตอนนี้ตัวดำมีสามสิบหกใบนะครับยังไม่ซื้อนะเพชรไม่มีรีบมาเอารีบทักมาแล้วก็รีบมาฟาร์มเอานะฮะเดี๋ยวอดนะ เนี่ยมีหนึ่งร้อยสิบหกใบนะตัวดำแล้วก็ซื้อเพิ่มอีกสามสิบหกใบก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสองใบนะฮะทันแน่นอนโกริบัสอ่ะใครอยากได้นะฮะ ของในคลังก็มีประมาณนี้ฮะ ชิ้นส่วน สากล เอส เอส อาร์ นะครับสิบชิ้นนะ อย่างอื่นก็ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยอันนี้อะไรเนี่ย เพชรเนาะอันนี้กล่องจากศึกด่วนนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ตั๋วอาวุธนะครับหนึ่งร้อยสิบใบนะฮะเกือบจะได้สองตัวแล้วนะเนี่ยเออ แล้วอื่นๆก็ อันนี้อีกสี่ชิ้นนะครับก็จะรวมเป็นอุปกรณ์สีแดงได้นะ เศษปีศาจฮีโร่ก็ประมาณนี้ฮะ โอเคไม่มีอะไรละ
あなた不快だ。死んで構わない。
ราชาทะเลลึกพลังตอนนี้สิบสองล้านนะครับ ก็อัพดาวม่วงอัพอุปกรณ์อัพการบัฟอะไรให้เต็มแล้วนะ พลังโจมตีล่าสุดตอนนี้หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับ ไอเทมเฉพาะสามดาวตราเฉพาะห้าดาว อุปกรณ์ไอ้การบัฟนี่ฮะ อัพไปหกดาวอุปกรณ์ก็หกดาวจะมีชิ้นหนึ่งเนี่ยรองเท้านะครับที่ยังเป็นสีส้มอยู่ เดี๋ยวค่อยหามาอัพ นี่เมลสกาดเราเลือดสิบสามล้านนะฮะรีของจากโกเฮสึเนี่ยของไม่มีแล้วนะครับ รีออกมาหมดแล้วนะ โกเฮสึเหลือเลือดแค่เก้าล้านนะฮะ อ่ะอันนี้ก็ มันยังไม่ค่อยแรงนะ ผมคิดว่านะเพราะว่ามัน ยังไงอะ เลือดยังไม่เยอะนะครับต้อง สิบห้า สิบหก ล้านนะแต่ว่ารีของไว้นะครับเผื่อตัวมันกลับมา return ค่อยมากดอาวุธมันนะน่าจะแรงน่าดูเลย โอเคฮะก็ประมาณนี้อัศวินจักรกลก็ไอเทมเฉพาะสามดาวนะครับอุปกรณ์ก็ใส่เป็น เซตพลังไฟ
不快だ。
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว test damage ให้ดูนะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้ลองเลยนะครับตั้งแต่เปลี่ยนของมาเอา เดี๋ยวเอาตัว จะใส่แค่เมลไหม เพราะว่าเดี๋ยวตัวอื่นมันฆ่าตายหมดจะไปลองกับคนที่ใส่ทีมไม่เต็มไว้นะครับใส่พวกกิกกี้ไว้อะ เอาอะไรลงไปแทนนิ้วเนี่ย แค่นี้ก็จัดทีมยากเนาะ เอาเหลือทะเล เดี๋ยวเอาทะเลออก มาลองกับทีม ไอ ดี หลักผมเนี่ยแหละฮะ เป็นกีกี้ทั้งหมดเลยนะ เปิดอนิเมะแล้วก็คูณหนึ่งมา โอเค อันติไปเลยครับ มาดูว่า damage อยู่ที่เท่าไหร่ จะแรงๆหน่อยนะ เพราะว่าทีมมันไม่มีของไม่มีอุปกรณ์นะครับ ไปฮะ ขวานสับยักษ์ใหญ่ ผางเข้าให้ สี่สิบแปด ล้าน ก็แรงใช้ได้อยู่นะ ถ้าไปฟันทีมจริงๆก็น่าจะอยู่สัก สามสิบ ล้านได้ไหม สามสิบ ล้าน ยี่สิบ กว่า โอเค ประมาณนี้ฮะ ต่อไปก็เดี๋ยวมาเลือกผู้โชคดีกันนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวผมลองไล่ดูก่อนนะว่าใครตอบเท่าไหร่บ้างนะครับ มีใกล้เคียงหรือว่าตอบถูกกันเป๊ะๆหรือเปล่า โอเค น่าจะเริ่มจากอันนี้นะ นี่ฮะ อืม เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวลองไล่ดูก่อนนะฮะ เอาแล้ว ทำไมมีคนตอบถูกเป๊ะเลยเนี่ย โอ้โห จบแล้วฮะ ดูดิ <laughs> ทำไมมีคนตอบถูกแบบเป๊ะๆเลยวะ ไปรู้ได้ไงวะเนี่ย หรือว่าผมเซ็นเซอร์ไม่หมดอ่ะ โอ้โห บ้าเอ้ย อะไรครับเนี่ย อือหือ เด็กพวกนี้มันฉลาดจริงๆ หรือว่าผมเซ็นเซอร์ไม่หมดวะ ไม่แน่ใจอะ หรือว่าผมพลาดเอง ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มีหลายคนเลยนะครับเนี่ย ที่ตอบถูกอะ โอ้โห ไม่เป็นไร มีวิธี เดี๋ยวให้ดูพลังที่ถูกต้องนะฮะ เด็กพวกนี้มันฉลาด มันไปเอามาจากไหนวะเนี่ย พลังของราชาทะเลลึกวันนั้นนะครับ ก็คือ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ แล้วคือเด็กๆพวกนี้มันตอบแบบเป๊ะๆเลย <laughs> ไม่มีคลาดเคลื่อนเลยนะครับ โอ้โห หลายคนเลยนะ มา เดี๋ยวไปรวบรวมรายชื่อนะครับ แล้วก็มาหมุนกงล้อดีกว่า เพราะว่ามีหลายคนนะครับ ประมาณ เก้า คน สิบ คนน่ะ อ่ะ โอเคครับ ก็ สิบ คนก็มีประมาณนี้ฮะ ใครชื่ออะไรหรือว่าใครมีรายชื่อในนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ มา เดี๋ยวเข็มแดงชี้ใครก็คัดออกก่อนนะครับ เหลือสองคนสุดท้าย เข็มแดงชี้ที่ชื่อใครก็คนนั้นค่อยจะเป็นผู้โชคดีไปฮะ หมุนไปก่อนในรอบแรกใครจะเป็นผู้โชคร้ายครับในรอบนี้ มาฮะ หมุนเข้าไป ผางไปหนึ่งครับ <laughs> ตัดออกนะฮะ ไปครับต่อคนที่สองครับ ตอบแบบโอ้โหเป๊ะเกินนะฮะผมพลาดตรงไหนผมไม่รู้อะ แล้วก็ไปอีกหนึ่งฮะ ไปต่อครับมีเก้าคนนะ ที่ตอบถูกแล้วก็ตอบเหมือนกันนะครับ ตัดสินกันแบบนี้ไปเลยใครดวงดีใครดวงซวยนะฮะ ไปอีกหนึ่งครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เหลือหกคนนะฮะ แล้วก็ ไปอีกหนึ่งฮะ มาต่อครับเหลือห้าคนสุดท้าย แล้วก็โดนอีก หนึ่งฮะ เรียบร้อยเหลือสี่คนสุดท้ายแล้วนะครับ ใครเป็นใครไม่รู้นะฮะ ผางไปอีกหนึ่งที แล้วก็เหลือสามคนสุดท้ายนะครับ ใคร มีชื่อในนี้ น่าจะเยี่ยวแตกแล้วขนาดนี้และใครโดนตัดออกครับคนสุดท้ายที่จะโดนตัดออก ป๊าบเข้าให้ โอเคฮะเหลือสองคนสุดท้ายนะ มา ในรอบนี้นะครับเข็มแดงชี้ที่ชื่อใครก็คนนั้นคนนั้นคือผู้โชคดีที่ได้รับ ไอ ดี นี้นะฮะ โอเค พร้อมแล้วไปกันเลยฮะ หมุนติ้วติ้วและคนที่โชคดีก็คือ น้องอัธพรนะครับโอ้โหยินดีด้วยนะฮะ ก็ อย่าลืมทัก Facebook มานะ ทัก Messenger พี่มานะครับมารับ ไอ ดี ให้เวลาสองวันเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่ทักมาก็ถือว่าสละสิทธิ์หาผู้โชคดีคนใหม่เหมือนเดิมนะฮะ